หว่างนึงกินข้าว แดดยังเปรี้ยงอยู่เลย แดดฮ้อนฮ้อน ผ่านมาบ่นาน ฝนตกจ้ะบัดนี้ ทั้งฝนทั้งลม แต่ยังบ่ลมบ่แฮงจ้ะ นี่ เย็นชุ่มฉ่ำแล้ว ตกมาเลยจ้า ลมบ่ต้อง สวัสดีจ้ะพี่น้อง กลับมาจากป่าหน่อไม้เมื่อยๆ มากินข้าวนำกันเด้อจ้า กับข้าวของเฮาก็มีส้ม ส้มปลาน้อยปลาจอม ขั่วแมงจีนูน ไส้กรอกอีสานย่าง ตำข้าวปุ้น ของหวานมีมะม่วงสุก มะม่วงน้ำดอกไม้ เอามาจากบ้านแม่ทงอยู่จ้ะ สุกแล้วหวานหวาน ผลไม้เฮา สุกอีกเครือเลย กล้วย เครือก่อนหน้าหาเอาไปให้แม่ทงอยู่เด้อจ้ะ ตัดไปแต่รอบพูน แล้วก็บักมี่เมื่อวานนี้ ไปเอามาแต่นาจ้ะ ที่ว่าไปวัดที่ฮะแหละนี่ดิ ได้บักมี่หรือขนุน ของหวานเฮา ผลไม้เฮา มามาพี่น้องมาแซ่บนำกันเด้อจ้า โอ้ ลมขนาดบ้านสติ๊กมือนี่คุณ ลมแต่แดด
สวัสดีครับ มาพี่น้องได้เวลาแซ่บแล้ว
อุ้ย ข้าวก็ฮ้อน ปลาจ่อมก่อน มาเมื่อยๆ จากป่าหน่อไม้ อืม มุกโดด มีแต่กับข้าว แซ่บๆ อันนี้ก็กินกับข้าวได้เด้อนี่
ไปเลย
ว่าแล้วก็ลงก็
อืม หวาน
อืม หวานขนาดเลย เพราะว่าตอนที่ได้มาจากแม่มันเหิมเลย มาจากโคราชฮะ ทยอยกินมื้อละหน่วยสองหน่วยเนาะ <laughs> มันก็ซุกมื้อละหน่วยสองหน่วยได้กินคู่มื้อ หวานหวาน อืม ลมฮะ ถ้าลมเข้ากล้องขออภัยเด้อพี่น้อง ลมขนาดเลยมื้อนี้ ขอฝนเถอะ ขอกินมือก่อน ตำข้าวปุ้นคึดอยาก กินตำข้าวปุ้นกับข้าว ผู้ใดเคยกินแหน่ อื ตะกี้กันข้าวปุ้นน้ำยาเนี่ยก็เอามากินกับข้าวแซ่บ สมัยตะกี้จะเป็นน้ำยาปลา ปลานะทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานี่ น้ำห้วยน้ำนองเฮานี่ มาซั่นก็มีเอ้ยน้ำยากบ แจ่วกบมาง่ายกว่า แจ่วกบเอามาราดข้าวปุ้นแบบนี้ มันก็เลยกินกับข้าวได้ ก๋วยเตี๋ยวกินกับข้าวตะกี้ค่ะ บ่เห็นบ่เคยมีโมเมนต์นั้นหรอกเนาะ อย่าบอกนะว่ากินมาม่า
มาม่า
<laughs>
กินก๋วยเตี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มาม่าเนี่ยเป็นอะไรที่เอื้อมยากขนาดเลยสมัยตะกี้ บ่ได้กินหรอก ก๋วยเตี๋ยวในถ้วยละสองบาทสามบาทยังเออ ซื้อแล้วมานั่งล้อมวงกินทั้งบ้านแบบนี้ กินอย่างก็ตามสมัยตะกี้หรือว่าคุกมื้อนี้ก็ตามเราบ่ได้มองว่ามันทุกข์มันยากเลยเนาะ มันคือกับข้าว แบบท้องถิ่นเราเนาะบางอย่างกะ เป็นแจ่วปูแจ่วปลาไปจ้ะ คนมีเงินเขาเมื่อยังโหยหาอาหารแบบนั้น <laughs> พอได้กินอาหารที่แบบว่าอาหารเหรอก็ เราเคยกินแบบนี้หะนะเราเราก็ลองอยู่ อาหารดีๆฮะกะ นานๆซื้อกินไปซะ ที่เหลือก็อาหารท้องถิ่นบ้านๆเรานี่แหละ ว่าไงพี่เล็กนั่งเลยนั่งเลย อากาศร้อน มา
ครับ
หายใจเสียงดังฮ่าๆๆค่ะ
นั่นแหละพี่
อืมอืม
ให้กินได้ยังต้มอยู่ในหม้อคุณเด้อ
พ่อกำลังต้มข้าวให้ ต้มข้าวใส่โครงไก่ อืมแซ่บหน่อยเลย ใส่กรอกน้องชมพูนุช
มันมีลมหมดเลย งานละฮ้อน
ดีจะมีลมช่วยเนาะ
อ้าว
แต่ว่าลมกับลมห้อย มาแบบ เป็นไอฮ้อนมา
อืม นี่มัน
แมงวันกับหมกม่วงสุก
ยังบ่เริ่มสุกปานใดจักหน่อยเลย
หมกม่วง
เริ่มหวานข้าวพุ่นละ
เนาะ
มะม่วงสุก
มะม่วงโสเริ่มเลยนะอืมแต่ติ๊กเห็นมะม่วงอันนั้นเฮาสุกเลย มะม่วงเบา มะม่วงเบานี่ก็แซ่บแต่มันทั้งเนื้อหน่อยเนาะ
หน่อยน้อย สำหรับกิน กินส้มกินเปรี้ยวๆได้อยู่ ของเราเป็นกรอบเนาะหน่วยน้อย
มันก็เผา จังหน่อยก็ได้ยัด ยัดเข้า
อืม
ใส่ไปในมะม่วงอ่ะมะม่วงกระสอค่ะ
ใบโบก
ใบใบอืม
ใบโบก
ใบบุกเขา
อืม
กับมะม่วง หรือข้าวเหนียวมะม่วง ปีนี้มะม่วงโสดกดกเนาะ จะได้กวนอยู่ดอกจ้ะ ไปกวนมะม่วงไว้กินอยู่ดอก ตั้งไว้กินแล้วก็กวนส่งให้ป้าตุ่มอยู่กระบี่นำ
นะม่วงเนาะ
น้ำมะม่วงหลายๆปีนี้คิดว่าหลายมะม่วงค่ะ
นะ
ได้กวนแน่นอน
เดี๋ยวก็หล่นเอ๊ะ
ถ้ามีเวลา ปัญหามันคือช่วงมะม่วงสุกค่ะ ช่วงหน่อนางดินออกหลายๆบอกเคนสติ๊กสิ ผัดสิเร่งหาหน่อไม้แหละปัญหามัน
น้องดินกลับมาไปเฮ็ดน้ำหน้าแบบนี้ช่วงนั้นมัน
แม่น มันก็สิเร่งไป ทำสวนอีกแบบนี้ อืม อยากแยกร่างเลยเด้ อืม มะม่วงอย่างต้นนาเขาเนี่ยบ่เคย แตกยอดขนาด
ไหน อืม
มะม่วง
ม่วงเบาคือกัน
อ้าวมะม่วงเบา
เป็นแบบ เม็ด
อืม
มันเป็นมันเป็นกิ่งตอนเป็นพอเม็ด
พี่น้องทางช่องแอปแดงเนี่ยแนะนำมาว่า ปลูกทุเรียนทำมันยากว่าซั่นปลูกไว้กินจากต้นสองต้นพอ
อืม
อย่าไปเอ็ดสวนทุเรียนนี่มันยากว่าซั่น
อืม
บ้านเฮาค่ะ
ต้องมีทุนหลายๆอยู่
แม่ มันเฮ็ดยากมันต้องใช้ทุนหลายๆ
นะ ทุนประสบการณ์โอ้หลายอย่าง ลองถูกลองผิดจนกว่าจะได้นะแต่ละพื้นที่บ่เหมือนกันในการปลูก
แม่นจ้ะ
สิ่งปลูกของ
โอ้ต้องดูแลมันอีหลีเอาให้มันอีหลีได้ทุเรียนนะ
ใช่บางทีจังหวัดเดียวกันดินแต่ละอำเภอยังบ่เหมือนกันเลย
บ่ได้ ใช่
บางอำเภอเป็นดินทรายบางอำเภอเป็นดินหิน
บ่ว่าแต่อำเภอวะ
อืม นั่นแหละ มันเลยทำยาก
นี่แม้แต่พื้นที่ใกล้กันบางเป็นขี้ดินขี้หินแห่เนาะ
ใช่
ถัดไปอีกหน่อยนึงไผเป็นดินแบบดินร่วนหั่นล่ะงามอืม
ดินร่วนดินทรายแล้วแต่จะเป็น
เท่าที่ในหมู่บ้านเพื่อนเอามาปลูกต้นสองต้นก่อน ยังไม่เคยได้กินอยู่เนี่ย
บ่รอด
อืมสะจมก็แซ่บ อืม พริกกลางๆบ่บ่แก่แห้งไปเก็บมาจากต้น พริกแก่ก็บ่เกินเม็ดสองเม็ดก็หูแดงไป แบบมันจะแก่แล้ว พริกแก่ห้อยเนี่ยเวลาเราเก็บเราบีบเบิ่งลองถ้ามันอ่อนๆนิ่มๆแสดงมันแก่บ่แห้งแต่ถ้ารุ่นแบบแข็งเป๊กในมือแล้วหือ
แข็ง เออ
รุ่นหั่นค่ะแก่แล้วเช็ด
มาพี่น้องลงนากันหมดละบ่ เมื่อเช้านี้เห็นเขาเริ่มหว่านหลายเจ้าแล้วเนาะ
แม่น
ตอนไปหาหน่อไม้ หลังสงกรานต์มาก็หว่านข้าวหลายทางเลย
แม่นจ้ะ ว่าแล้ว
เอาบางที่มันก็ยังนะพุ่นละพฤษภาพุ่นละ
ตกเคนสติ้งหาว่าสีดำเอา ยังบ่ได้เอาก้าอยู่ ให้เพิ่นเลือกพิธีเกี่ยวกับ ทางบ้านก่อน
นะ
เรื่องแสงเรื่องหยังก่อนเพิ่นว่าเขาจึงเอาก้าได้ เอาก้าแล้วเพิ่นได้ถอน
เดือนหก
เพิ่นได้ถอนก้ามัดก้าเป็นมาซ้อยเนี่ยเด้อ เขาจึงเขาลืมแล้ววิธีมัดก้าค่ะ ปีนี้เป็นปีที่สามเออปีที่สี่ของการทำนาของเฮาเนาะ บ่าวเคนสติ๊กกลับมาจากกระบี่เป็นเดือนพฤษภา มาถึงได้หว่านข้าวพอดี จ้างหว่านจ้างอย่างเลยมื้อนั้นมาถึงก็พอดีรถก็หว่านแล้วพอดีประมาณสักวันที่เก้าที่สิบพฤษภา
เข้าไปเลย ผ่านแล้ว
พฤษภาขวบขวบปีต่อไปก็นับหนึ่งนับสองนับสามปีในปีที่สามกลับมาอยู่บ้าน แต่การทำนาค่ะรอบที่สี่เนาะ
ใช่
แป๊บๆมันอยู่บ้านสามปีละ แต่สามปีของเราเขาก็เติบโต เติบหนึ่งเนาะ บ่ได้ย่ำอยู่กับที่จะสามปีก็ได้เออเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
เอออยู่
พัฒนาเจ้าของแบบ เออเฮือนซานบ้านช่องนู่นนี่นั่นก็ว่าไป
ปีนี้ก็ ดำ
นำเอา
ดำเบิ่ง
อืม
หวานแล้วแหละ
หมูม่วงก็หวานอีหลี
กินข้าวแล้ว
นะ กินอ่างพี่น้องสำนี่เลยจ้ะ เอ็ดนานหลายเวลาก็ยืดเยื้อกับพี่น้องสีอยากน้ำบ่แม่นหยังดอก เอาบอกเคลาพี่น้องเลยจ้า
เอาครับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า หว่างนึงกินข้าว แดดยังเปรี้ยงอยู่เลย แดดฮ้อนฮ้อน ผ่านมาบ่นาน ฝนตกจ้ะบัดนี้ ทั้งฝนทั้งลม แต่ยังบ่ลมบ่แฮงจ้ะ โอ้ เย็นชุ่มฉ่ำแล้ว ตกมาเลยจ้า ลมบ่ต้อง ตกมาแรงๆเลย แต่บ่เอาบ่เอาลมเด้อ เอาแต่ฝน บ้านพี่น้องฝนตกหรือยังน้อ บ้านสติ๊กฝนตกแล้วเด้อนี่เด้อ